สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่าก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูในไลฟ์วันนี้นะครับไลฟ์ที่ผมนั่งลงอัศจรรย์ราศีกุมข้ามแรมแบบสดๆให้ดูเลยนะครับว่าอ่าเล่นแบบไม่ใช้ SSR เนี่ยผ่านยังไง แล้วผมก็เอาคลิปจากที่ไลฟ์นะครับมาตัดต่อในคลิปนี้อีกทีหนึ่งเนาะให้มันสั้นลงแล้วก็เอาแค่ช่วงที่เราผ่านในแต่ละด่านมาให้ดูกันนะครับรวมถึงตัวรายละเอียดของ เครื่องประดับ ยู อาร์ ชิ้นใหม่ด้วยอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าแต่ละด่านเนี่ยเราผ่านยังไง อ่ะสำหรับด่านแรกนะครับตัวละครที่ผมใช้ก็จะมีเบียทิสแมรี่แล้วก็ซาจิโกะนะครับผมตัวละครที่เราต้องปกป้องในครั้งนี้คือแชนตี้นะครับถ้าเราปล่อยแชนตี้ตายเนี่ยก็แพ้เลยนะครับบอสของด่านนี้นะครับก็จะเป็นยูเมะที่มีเลือดอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น นะครับผม ด่านนี้ก็ไม่ค่อยยากไม่ค่อยมีอะไรนะครับหลักๆเราแค่ต้องปกป้องแชนตี้เท่านั้น วิธีการลงตัวละครของผมเนี่ยผมก็รอให้ฝ่ายตรงข้ามเริ่มโจมตีให้หมดทุกตัวก่อนเนาะแล้วก็ลงแมรี่เอาไป buff ตัวเบียทิสบนมือนะครับแล้วก็ ลง เบียทิสมาทำ damage แล้วก็ลงซาจิโกะมาทำ damage นะครับ ด่านที่สองนะครับด่านที่สองด่านนี้ผมใช้ตัวละครสามตัวก็คือเบียทิสอลิสแล้วก็นาตาลีแต่นาตาลีเนี่ยจริงๆไม่ค่อยจำเป็นนะครับผมเอามาใส่ไว้งั้นๆแหละเผื่อเอามาได้ใช้นะครับผม มาถึงผมก็ลงนาตาลีไปก่อนนะครับตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะเอามาเก็บตัวละครได้แต่ว่าดูเหมือนจะ ตีไม่ตายก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ค่อยส่งผลกับตัวเกมเท่าไหร่ก็เลยบอกว่าใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับตัวนี้แล้วผมก็รอให้ฝ่ายตรงข้ามตีกันหมดแล้วผมก็ลงอลิสนะครับเอามายืนตรงกลางเพื่อรอ buff ให้เบียทิสเนาะเอามาสละชีพแล้วก็ buff ให้เบียทิสจากนั้นผมก็ลงเบียทิสเอามาเลยนะครับตีไปเลย ด่านนี้ก็ใช้เบียทิสได้นะครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยมันยืนกันค่อนข้างเยอะเนาะเอาเบียทิสเอาเบียทิสเนี่ยเคลียร์สนามได้นะครับพอตีเอาเบียทิสลงแล้วที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ใช้ skill พระเอกเนี่ย skill หนึ่งหรือ skill สามก็ได้นะครับตีบอสไปแล้วก็รอให้เบียทิสเนี่ยเกรดเต็มแล้วใช้ท่าไม้ตายอีกทีหนึ่งนะครับผมด่านที่สามนะครับด่านนี้ผมใช้ตัวละครแค่สองตัวเช่นเดียวกันก็คือเบียทิสกับอลิสนะครับวิธีการลงตัวละครด่านนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็รอให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยลงตัวละครมา สักให้ให้มันเกือบเต็มสนามแล้วก็ลงเบียทิสมานะครับ เลือดของบอสด่านนี้มีแค่ สามแสนหกหมื่น เท่านั้นเบียทิสตัวเดียวก็ตีได้เหลือๆนะครับผมพอตีเสร็จแล้วพอบอสใกล้ตายก็เอา skill พระเอกปิดไปนะครับง่ายๆเลยเนาะด่านที่สี่นะครับด่านนี้ใช้ตัวละครสี่ตัวเป็นลิเกียแมรี่เพนนีแล้วก็พอลลี่นะครับวิธีการลงตัวละครในด่านนี้นะครับผมก็ง่ายๆเลยผมก็รอให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยลงตัวละครมาเต็มสนามก่อนเนาะแล้วก็ให้ตัวละครฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันใช้ท่าไม้ตายอะไรให้เรียบร้อยก่อนจากนั้นเดี๋ยวผมก็เตรียมลงแมรี่นะครับแล้วก็ลงเพนนีเอามา buff ตัวละครบนมือนะครับผมพอ buff ตัวละครบนมือเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เอาลิเกียลงไปเคลียร์สนามแล้วถ้าเราใกล้ตายนะครับก็เอา พอลลี่เนี่ยมา heal เนาะก็ simple simple นะครับง่ายๆ ใครที่มีตัวละครแรงๆหน่อยก็ไม่ต้องรอแบบผมก็ได้นะครับ ก็ลงตัวละครตีๆไปเลยเคลียร์สนามไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้จริงๆผมไม่ต้องรอก็ได้แต่ว่า ตอนเล่นมันนั่งคุยกับแชทในไลฟ์อยู่นะครับ ก็เลยแบบลงช้านิดหนึ่งเนาะต่อมาด่านที่ห้านะครับ ด่านนี้เราจะมีโอคินุมาเป็นตัวสนับสนุนด้วยเนาะตัวละครที่ผมใช้ก็เหมือนเดิมเลยลิเกียแมรี่กับพอลลี่นะครับ วิธีการลงตัวละครของด่านนี้นะครับ มาถึงผมก็ลงลิเกียไปเลยนะครับผมไม่ต้องรอช้าเนาะเคลียร์สนามไปเลยนะครับ ผมลงลิเกียรีบลงเพราะว่าเดี๋ยวโอคินุเนี่ยมันจะโดน skill ตายนะครับ ก็เลยจะเอาโอคินุเนี่ยมาเป็นตัวสนับสนุนนะครับผมพอลิเกียใช้ท่าโอคินุใช้ท่าเสร็จใกล้ตายนะครับ ก็เอาพอลลี่เนี่ยลงมาช่วย heal จะได้เลี้ยงชีวิตของ ตัวละครเอาไว้นะครับโอคินุก็ช่วยได้เยอะนะครับ damage ค่อนข้างแรงแล้วตีหมู่ด้วยเนาะก็ที่เหลือก็ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องมีอะไรนะครับอ่าแมรี่ด่านนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับผมเพราะว่าตอนแรกกะว่าจะเอามา buff อ่าลิเกียบนมือ แต่ว่าถ้าเกิดลงลิเกียช้าเนี่ยเดี๋ยวโอคินุมันจะตายนะครับผมก็เลยมาถึงลงลิเกียไปเลยละกันนะครับ ต่อมาด่านที่หกนะครับผมด่านนี้ผมใช้ตัวละครสามตัวก็คือลิเกียพอลลี่กับอามอนนะครับวิธีการลงตัวละครในด่านนี้ผมก็รอให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยลงตัวละครในสนามมาเยอะๆนะครับผมเพื่อที่จะได้เอาลิเกียเนี่ยเคลียร์สนามทีเดียวเนาะอ่าจะเห็นว่าผมเอามีอาใส่มาด้วยแต่มีอาเนี่ยจริงๆไม่ได้ใช้นะครับจะใส่มาหรือไม่ใส่มาก็ได้ อ่าพอตัวละครเต็มสนามปุ๊บผมก็ลงลิเกียมาเคลียร์สนามเลยนะครับทีเดียว จากนั้นก็เอาพอลลี่เนี่ยมา heal ตัว leader นะครับเพราะว่าตัว leader มันใกล้ตายเนาะ ดีนะครับมันได้ heal ลิเกียไปด้วยเนาะเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเอาโวตารุลงมาก่อนแล้วพอลลี่ผมค่อยทำงานนะครับ ที่เหลือก็รอยาวๆไม่ค่อยมีอะไรนะครับพอเกจพระเอกเต็มเนี่ยก็ใช้ skill หนึ่งเคลียร์สนามไปนะพอสมมุติพอลิเกียตายนะครับโดน damage ตายเนี่ยผมก็เอาอาร์มอนชุบขึ้นมานะครับถึงด่านที่เจ็ดด่านนี้จะมีเซเลน่าเป็นตัวช่วยนะครับตัวละครที่ผมใช้ก็จะมี ฮาโต้วิกตอเรียแล้วก็จิโยนะครับผม วิธีการลงตัวละครนะครับมาถึงผมก็ลงฮาโต้มาเคลียร์สนามเลยนะครับด่านนี้เนี่ยมันจะมีแองเจล่าด้วยที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะครับถ้าใคร มีปัญหากับแองเจล่าเยอะๆแนะนำว่าเอาตัวละครตีแรงๆมาเคลียร์ได้นะครับหรือว่าเอาซายะมาตีแองเจล่าให้ติดตายก็ได้นะครับจะได้ไม่ต้องมีปัญหาว่าเดี๋ยวแอนนามันจะ heal รัวๆเนาะแองเจล่าเนี่ยมันอึดนะครับมันจะตีตายยากก็หลักๆก็ลงฮาโต้มาเคลียร์สนามเอาจิโยะมาตีตัวละครในสนามนะครับแล้วก็เอาวิกตอเรียเนี่ยมา รับ damage ของมากิเอาไว้ พอฝ่ายตรงข้ามลงมากิมาครบหมดแล้วเนี่ยผมก็เอา skill หนึ่งพระเอกเคลียร์สนามไปนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม หลักๆด่านนี้มันจะน่ารำคาญแค่แองเจล่านะครับ ถ้าเกิดเคลียร์แองเจล่าได้เนี่ยที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ต่อมาในด่านที่ แปด นะครับ ด่านที่ แปด ผมก็ใช้ฮาโต้กับแพนนะครับผม เนื่องจากว่าศัตรูในด่านนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็น class light หมดเลยนะครับผม light กับ spell เนาะ ซึ่งมันจะ buff damage ให้กับฮาโต้จำนวนมหาศาลเลย ฮาโต้เนี่ยมี passive ที่จะบวก Attack ตามจำนวน class light ในสนามอยู่นะครับ ก็เลยทำให้ฮาโต้เนี่ยเหมาะกับด่านนี้มากเลย ต่อมาด่านที่ เก้า นะครับ ก็ใช้ทีมเดิมเลยนะครับฮาโต้กับแพน วิธีการลงตัวละครในด่านนี้นะครับ มาถึงหลักๆผมก็จะรอให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยลงตัวละครมาเยอะๆก่อนเนาะแล้วค่อยเอาฮาโต้ลงมาเคลียร์สนามนะครับ แพนเนี่ยผมเอามาเพื่อตีแองเจล่านะครับ ก็ฮาโต้จริงๆก็เหลือเฟือแล้วนะครับสำหรับด่านนี้หรือว่าใครที่มีปัญหากับแองเจล่าก็เอาตัวแรงๆมาตีเช่นเดียวกันนะครับหรือเอาซายะมาเก็บก็ได้เนาะพอเคลียร์แองเจล่าได้แล้วเนี่ยที่เหลือมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับก็ให้ฮาโต้เนี่ยใช้ skill เคลียร์มอนไปเรื่อยๆ เอ โอ อี ไปเรื่อยๆก็ชนะแล้วนะครับอ่าบอสเนี่ยมันตีไม่ค่อยแรงนะครับผมเพราะว่าเป็นซาจิโกะเป็นแท้งเนาะเลยตีไม่ค่อยแรง ต่อมาในด่านที่ สิบ นะครับด่านนี้ผมใช้นีนะกิกี้แล้วก็เพนนีนะครับผมด่านนี้จะยากนิดนึงอ่าบอสในด่านนี้จะเป็นแฟนติว่านะครับแล้วก็ศัตรูด่านนี้จะค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นอย่าเล่นเกมยาว เอ่อมาถึงผมก็ลงเพนนีมาก่อนมา buff กิกี้กับนีน่าบนมือนะครับผมพอฝ่ายตรงข้ามลงตัวละครเลนกลางมาจนเต็มสนามแล้วนะครับผมก็เอานีน่าเนี่ยลงมาเคลียร์แล้วก็ลงกิกี้ตามหลังมาเลยนะครับกะว่าจะใช้สอง skill เพื่อปิดบอสเลยเนาะแต่พอดีว่าบอสมันไม่ตายนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเอา skill พระเอกเนี่ยปิดบอสอีกทีหนึ่ง ก็ง่ายๆเลยนะครับหลักๆอย่ายื้อนานก็ตีปันติว่าให้ตายให้เร็วที่สุดเนาะด่านที่ สิบเอ็ด นะครับด่านนี้ผมก็ใช้นีน่าเพนนีลิเอแล้วก็ซายะอ่าเราเจอแองเจล่ากันอีกแล้วนะครับอัศจรรย์นี้จะเจอแองเจล่าค่อนข้างถี่เลย ผมก็เอาซายะเนี่ยลงมาฆ่าแองเจล่าเลยนะครับจากนั้นก็ลงเพนนีเนาะเอามา buff ลิเอกับนีน่าบนมือ แล้วก็ลงลิเอนะครับมาเคลียร์มอนในสนาม แล้วก็เอานีน่ามาปิดบอสนะครับผมก็ถ้าตีไม่ตายรอให้ตีให้ตายนะครับ แล้วเราก็มาถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ด่านที่ สิบสองอ่าด่านนี้เนี่ยจริงๆผมแนะนำว่าใครที่มีตัว เอ โอ อี เยอะๆนะครับให้เก็บเอามาลงอ่าอย่างเบียทิสหรือลิเกียเนี่ยถ้า save จากด่านแรกๆได้นะครับก็เอามาใช้ด่านนี้ได้เนาะหรือใครมีตัว เอ โอ อี อย่างมิยุกิเฟย่านะครับก็ใส่มาด่านนี้ผมเนื่องจากไม่ได้เก็บเบียทิสกับลิเกียไว้เลย ผมก็เลยจะใช้ตัวละครเยอะหน่อยนะครับ ตัวละครที่ใช้ในครั้งนี้ก็เป็นนีน่า จิโย จัสมิน ลิเอะ วิกตอเรีย ซาจิโกะ แอน ไดอามอนด์ แล้วก็กิกี้นะครับผมใช้หลายตัวเลย เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องเคลียร์มอนนะครับ บอสด่านนี้ก็เป็น โฮทารุนะครับ ข้อเสียของด่านนี้เนี่ยคือเราจะลงตัวละครในเลนกลางไม่ได้เลยนะครับผมทำให้เราไม่สามารถลงนีน่าหรืออะไรมาตีบอสตรงกลางได้ทันที เราก็เลยต้องใช้วิธีการเคลียร์มอนในสนามเอานะครับ หลักๆจะมีอยู่แค่นี้ ถ้าเคลียร์มอนในสนามได้หมดเนี่ยที่เหลือก็ง่ายแล้วนะครับ วิธีการลงตัวละครของผมก็เอาลิเอะมาเคลียร์มอนในสนาม เอาแอนมา buff นะครับ แล้วก็ที่ต้องระวังอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นคาซึมินะครับ คาซึมิมันตีไม่ค่อยแรงนะครับผม แต่ถ้าปล่อยตี ตัว leader ได้เนี่ยก็เจ็บอยู่นะครับ หลักๆก็เคลียร์มอนในสนามให้ได้เร็วที่สุดนะครับผมจะได้มีเวลาไปตีบอสเนาะอ่ะและนั่นก็เป็นทั้งหมดของวิธีการผ่านอัศจรรย์จำกัดเวลาอันใหม่นะครับ ราศีกุมภ์ข้ามแรมนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอ่าเครื่องประดับ ยู อาร์ กันบ้างนะครับ ว่าเครื่องประดับ ยู อาร์ ชิ้นนี้เนี่ยทำอะไรได้ อ่ะและนี่ก็เป็นหน้าตาของเครื่องประดับ ยู อาร์ ชิ้นใหม่ล่าสุดนะครับ Eternal Spinning Top เนาะ วิธีการปลดพลังของอุปกรณ์ ยู อาร์ ชิ้นนี้ก็ต้องใช้ไอ้เจ้าแหวนอันนี้นะครับ ที่เราได้จากตัวอัศจรรย์นั่นแหละ เราก็ใช้เครื่องประดับ เอส เอส อาร์ ที่เราไม่ใช้ สาม ชิ้นนะครับอ่ะพอเรามีของครบตามที่กำหนดก็ใช้เงินอีก สอง ล้านนะครับ ความสามารถของไอเทม ยู อาร์ ชิ้นนี้คืออ่าทำให้โจมตีทะลุป้องกัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มค่า crit rate หนึ่งจุดศูนย์หก เท่าของที่มีอยู่ อันนี้ที่ผมเข้าใจนะครับก็คือมันจะเพิ่มค่า crit rate หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มจากที่มีอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันเพิ่มไปอีก หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ลองปลดล็อกมาใช้เนาะ แต่แค่มันตีทะลุป้องกันได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ดีมากแล้วนะครับ ข้อเสียของมันมีแค่อย่างเดียวคือตอนนี้เราปลดล็อกได้ถึงแค่เลเวลสี่สิบเท่านั้น เพราะไอ้เจ้าเหรียญอันนี้มันยังหาที่อื่นไม่ได้นะครับผม คิดว่าน่าจะได้จากอัศจรรย์อันหน้าๆหรือว่าได้จากอีเวนต์ถัดไป ก็อาจจะเป็นอีเวนต์ตีบอสโฮทารุเนาะที่จะ drop มาอีกอันนะครับ หรือว่าอาจจะมีอีเวนต์ login อะไรก็ตามนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าในอนาคตจะมีอีเวนต์ไหนที่แจกไอ้เจ้าเหรียญม่วงอันนี้ที่เอาไว้อัปเกรดอุปกรณ์ ยู อาร์ นะครับอ่ะและนั่นก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับอัศจรรย์ราศีกุมภ์ข้ามแรมนะครับ วิธีการผ่านแล้วก็ไอเทม ยู อาร์ ชิ้นใหม่ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ผม SumzGamer ขอลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ